กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ EP นี้นะครับ ซึ่ง EP นี้เราจะมาพูดถึงนะครับ เทคนิคในการเขียนโพสต์ยังไงนะครับ ให้โดนใจลูกค้าและก็ลูกค้านะครับ มาสนใจแล้วก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจนะครับ ซื้อสินค้ากับเรานะครับวันนี้นะครับก็จะมีอันนี้เป็นแค่พื้นฐานนะครับ มี 10 ขั้นตอนนะครับ มี 10 ขั้นตอนนะครับ 10 ขั้นตอนนะครับ คืออาจารย์เชื่ออย่างนี้นะครับว่าถ้านะครับถ้าขั้นตอนหรือว่ากระบวนการมันถูกต้องนะครับ ใครนำไปใช้ตามขั้นตอนนี้มันก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ10 ขั้นตอนนี้นะครับ อาจารย์ก็จะไล่ตั้งแต่1ถึง10นะครับ ให้ท่านลองเอาไปใช้ดูนะครับ ให้ลองเอาเทคนิคนี้นะครับ ไปลองใช้ดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ เวลาเราจะขายของออนไลน์เนี่ยครับ หลายคนนี่มาแบบลักษณะของการ hard sell เลยนะครับ มาถึงปุ๊บดีอย่างโง้ดีอย่างนี้นะครับ พูดแต่เรื่องดีทั้งหมดเลยนะครับของสินค้าก็คือ hard sell อย่างเดียวเป็นหลักนะครับ มันก็ขายได้ครับสำหรับบางคนนะครับ แต่บางคนเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยถ้าคุณไม่เป็นอะไรเน็ตไอดอลหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับผู้มีอิทธิพลต่อคนอื่นเป็นดาราเงี้ยนะครับ โอกาสที่คุณจะขายมันก็ทำได้ยากนะครับ แต่คราวนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ครับวิธีในการที่เราจะเขียนโพสต์นะครับ ให้โดนใจลูกค้านะครับ ให้โดนใจลูกค้าโดนปัญหาลูกค้า แล้วก็นะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้ แล้วก็ลูกค้าก็จะเกิดความเชื่อมั่นในตัวเรานะครับเรามาเริ่มต้นที่ขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือนะครับก่อนที่เราจะขายนะครับ สิ่งสำคัญนั่นก็คือเวลาเราจะขายนะครับ ก็คือสิ่งที่จะทำให้ลูกค้ามองข้ามเหตุผลได้ มันก็คือเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าเนี่ยก็คือมันจะทำให้เราลืมเหตุผลหรือว่ามองข้ามเหตุผลบางอย่างได้นะครับ อย่างเช่นคนอีสานนะครับคนอีสานก็จะมีตำนานเลยครับตำนานพญาแถนนะครับผาแดงนางไอ่อะไรเงี้ยครับ ก็คือเขาจะมีการจุดนะครับบั้งไฟนะครับ ขึ้นเพื่อให้ฝนฟ้าตกนะครับ เพื่อให้ฝนฟ้าตกนะครับ แต่ถ้าเรานึกกันจริงๆครับ2 ปีมานี้นะครับไม่มีงานนะครับ ไม่มีงานจุดบั้งไฟปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่จุดบั้งไฟก็แรงครับ แต่ปีนี้ไม่ได้จุดบั้งไฟเหมือนเดิมครับ แต่ว่าน้ำนี่ฝนตกหนักนะครับ ฝนก็ตกหนัก เพราะฉะนั้นนะครับ หรือว่าเรื่องตำนานพญานาคอะไรเนี่ยครับ ก็คืออย่างการบวชนาคอะไรเงี้ยทดแทนพระคุณแม่นะครับ แต่ถ้าถามว่าที่อินเดียมีบวชนาคมีแห่นาคไหมไม่มีครับ มีแต่บ้านเราครับ ก็คือเราเอาเหตุผลเนี้ยมาเพื่ออะไรครับ มาเพื่อแห่เพื่อความสนุกสนาน นะครับเพื่อได้ญาติพี่น้องมารวมตัวกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการเรื่องเล่าเนี่ยมันจะสร้างเหตุมันจะสร้างนะครับความเชื่อนะครับให้มันอยู่เหนือเหตุผล นะครับนี่คือศักยภาพของเรื่องเล่านะครับก็คือเริ่มต้นนะครับเราก็นะครับเขียนวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับทุกคนนะครับเราจะเห็นคนที่เขามารีวิวสินค้าต่างๆสวัสดีค่ะวันนี้มีเรื่องจะมาเล่ามีเรื่องสนุกสนุกให้ทุกคนมาเล่าให้ฟังทุกนะคะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือนะครับเปิดตัวนะครับด้วยนะครับ บอกว่าจะเล่าเรื่องอะไรนะครับ ตีเนียนนะครับ จะเล่าเรื่องอะไรให้เขาฟัง ทักทายก่อนครับรอบแรกก็ทักทายข้อ2ครับขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่2เมื่อเราเริ่มเรื่องแล้วนะครับขั้นตอนที่2นะครับก็คือ เปิด3ประโยคแรกนะครับ3ประโยคแรกภายใน3ประโยคแรกนะครับ ให้เขารู้สึกอย่างนี้ครับ สงสัย สนใจหรือตื่นเต้น นะครับ ตื่นเต้นนะครับ ทำให้เขาสงสัยสนใจหรือว่าตื่นเต้นนะครับอย่างเช่น โอ้ตั้งแต่เกิดมาไม่น่าเชื่อว่า จะเพิ่งเคยได้กินอะไรที่มันอร่อยขนาดนี้ นะครับกินไปแค่3คำเนี่ยจะต้องร้องว่าร้องขอชีวิตนะครับอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นเราไปกินอาหารมาอะไรเงี้ยนะมันอร่อยหรือว่า โอ้แม่เจ้าไม่เคยคิดว่ามันจะได้ผลเกินคาดขนาดนี้เราจะใช้สินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ถูกไหมครับไม่เคยคิดว่ามันจะได้ผลเกินคาด มามากขนาดนี้นะครับอันนี้คือจั่วหัวครับให้คนสงสัยสนใจแล้วก็ตื่นเต้นมันคืออะไรเหรอนะครับนี่ครับก็คืออันนี้คือตัวอย่างของประโยค นะครับโอ้แม่เจ้าไม่เคยคิดว่า มันจะมาถึงขั้นนี้ นะครับ แบบนี้นะครับหรือว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำอะไรมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับมันก็ทำให้คนฟังเนี่ยหรือว่าคนอ่านเนี่ยนะครับ สนใจนะครับสงสัยนะครับสนใจที่อยากจะฟังเรื่องของเรานะครับคราวนี้มาขั้นตอนที่3ครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ขั้นตอนที่3ให้เราเล่าปัญหาครับ เล่าปัญหาของใครครับ เล่าปัญหาของเราหรือของลูกค้า นะครับเล่าปัญหาของเราหรือ ปัญหาของลูกค้านะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะเล่าปัญหาของผมเองนะครับ เคยหลายคนเคยมีปัญหาเรื่องนี้ไหมครับ เรื่องปัญหาของผมหงอกผมร่วงนะครับ ก็หลายคนนี่ก็พยายามสรรหาไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรก็ดีนะครับ หรือว่าแชมพูต่างๆก็ดีที่ขายนะครับ กันเกลื่อนอินเทอร์เน็ต หรือว่าตามช่องทีวีนะครับ หมดเงินไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้นครับ ก็คือผมก็ยังร่วงนะครับ ผมก็ยังหงอกแล้วก็บางลงเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับก็คือเราพูดนะครับเสียงในหัวที่ลูกค้าหรือว่าความเจ็บปวดของลูกค้าเขาเรียกว่า pain point นะครับของลูกค้าที่เขาคิดในหัว ก็คือเราเล่าให้คนที่มีปัญหาเหมือนกันกับเรานะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับก็คือมีปัญหาเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมอันนี้ไม่ได้โฆษณาขายของนะครับก็นะครับนี่ครับก็คือผมจะบางมากนะครับ ไปหรือว่าผมก็จะเล่าว่าไปร้าน ตัดผม ไปร้านไหนเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องมาตัดหรอกโกนเลยดีกว่านะครับ ก็คือของผมนี่ก็คือจะมีปัญหาผมร่วงแล้วก็ผมหงอกด้วยนะครับ อันนี้คือเราก็เล่าปัญหาที่มันอยู่ในหัวหรือว่าเสียงในหัวนะครับ ที่มันอยู่ในหัวของลูกค้า หรือว่าความในใจของลูกค้านะครับ ที่เป็นความเจ็บปวดของเขานะครับ ก็คือขยี้ความเจ็บปวดเล่าปัญหานะครับ หรือว่าความเจ็บปวดของลูกค้านะครับ หรือว่าเสียงที่อยู่ในหัวของเขานะครับ ก็คือหลายคนเนี่ยเคยเจอปัญหาเหมือนเดียวกับเราเลยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เขียนออกมานะครับ เขียนออกมาเลยนะครับต่ออ่านต่อมาครับ พอเราเล่าปัญหาในหัวเขาแล้ว นะครับ พอเราเล่าปัญหาในหัวเขาแล้ว นะครับ คราวนี้เราก็มาฉีดวัคซีนครับ ฉีดวัคซีนนะครับ ก็คือป้องกันครับ ป้องกันนะครับ ไม่ให้เขามีทางเลือกนะครับ ป้องกันไม่ให้เขามีทางเลือกนะครับ อย่างเช่นนะครับ อะไรที่มันรักษาอย่างเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างผมร่วงเนาะนะครับ อะไรที่ทำให้ นะครับ ที่ทำให้ ผมดีขึ้นบ้างอย่างเช่นสมุนไพรก็ดีนะครับ ยาย้อมผมแชมพูโทนิกก็ดีนะครับ หรือว่าสาหร่ายอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่า ฮอร์โมนก็ดีนะครับ ก็เอามาใช้แล้วก็ไม่เห็นผลใช้สักพักหนึ่งนะครับ บางตัวเนี่ยก็ใช้ได้แค่สักพักหนึ่งก็ พอเลิกใช้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือว่าใช้ไปได้สักพักหนึ่งเห็นผลแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเราฉีดวัคซีนครับ อะไรที่จะเป็นคู่แข่งนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าไปซื้อนอกจากสินค้าเรา นะครับ เราก็ฉีดวัคซีนไว้ครับมีอะไรบ้างครับยาย้อมผม อันนี้ต่างประเทศนะครับ สินค้า ยาย้อมผมสมุนไพรต่างๆนะครับ ยาย้อมผมต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือสินค้า จากต่างประเทศอะไรเงี้ย นะครับ นี่คือคู่แข่งอะไรทั้งหมดเลยครับ ก็คือลูกค้านะครับ อันนี้คือเราฉีดป้องกันไว้นะครับ ก็คือเราเคยใช้นี่ เคยใช้นี่ เคยใช้นี่ แล้วมันไม่ work นะครับ แล้วมันไม่ work สำหรับเรานะครับ ก็หมดไปเยอะนะครับ เนี่ยคือเราฉีดวัคซีนไว้แล้ว นะครับ ฉีดวัคซีนไว้แล้ว คราวนี้นะครับ เรามาถึงข้อ 5 ครับ พูดถึงจุดเปลี่ยนครับ นะครับ พอเราฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว อะไรที่ทำให้เราได้ใช้สินค้านั้น แล้วก็ รู้จักสินค้านั้น นะครับ จุดเปลี่ยนนะครับ ข้อ 5 ก็คือเล่าถึงจุดเปลี่ยนครับ จุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักสินค้านั้น จนวันหนึ่งนะครับ ผมได้รู้จักเพื่อนนะครับ เพื่อนคนนี้ก็ เป็นหมอนะครับ เพื่อนคนนี้ก็เป็นหมอทางโภชนาการมาแนะนำ นะครับ ในส่วนของ นะครับ การดูแลสุขภาพจากภายใน นะครับ ก็เราก็รู้ครับว่าก็ทำให้เรารู้ครับว่าที่เราเป็นผมหงอกหรือว่าผมร่วงเนี่ย มันเกิดจากร่างกายเราเนี่ยมันขาดโปรตีน ขาดเอนไซม์ขาดฮอร์โมน นะครับ ถ้าเราเอามาเราแชมพูเอาอะไรหรือว่ายามาทานเนี่ย มันก็แค่รักษาแค่ภายนอกหรือว่ากินแค่อาการยับยั้งชั่วคราว ถ้ากินไปนานก็จะมีผลข้างเคียง นะครับนี่ครับก็คือจุดเปลี่ยนก็คือจุดเปลี่ยนของผมก็คือเมื่อกี้คือเรามาพบนะครับเพื่อนที่เป็นหมอนะครับ เล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่เราผมร่วงแล้วก็ผมหงอกเนี่ยเกิดจากอะไรครับ เกิดจากภายในของเรา นะครับ เกิดจากภายในก็คือหนึ่งเราอายุมากขึ้นฮอร์โมนลดลงเอนไซม์ในร่างกายลดลงโปรตีนลดลงนะครับ นะครับ อันนี้คือจุดเปลี่ยนนะครับ ก็คือข้อ5นะครับ จุดเปลี่ยน ต่อมาครับข้อ6ครับ ข้อ6นะครับ พอฟังหมอจบแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอามาลองดูนะครับ เอามาลองใช้ดูนะครับใช้ไป เดือนแรกก็ยังไม่ได้สุขอะไร ใช้ไปเดือนพอเดือนที่2เนี่ยไปหาช่างตัดผม ช่างตัดผมบอกว่า พี่ผมเริ่มไปทำอะไรมาผมเริ่มดกขึ้นเยอะไปปลูกผมมาหรือเปล่านะครับนี่ครับ ก็เอะใจครับว่าเฮ้ยทำไมมัน ก็คือเราก็ไม่ก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็ แค่ทานอาหารเสริมตัวนี้เพิ่มเข้ามากับอาหารประจำเราแค่นั้นเองนะครับ ก็นะครับก็มันก็ดีขึ้นนะครับ ข้อ6ก็คือเล่าผลลัพธ์ครับ ข้อ 6 คือเล่าผลลัพธ์นะครับ ที่ได้รับจากจุดเปลี่ยนข้อ 5 นะครับ ที่ได้รับจากการจุดเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนใจในข้อ 5 นะครับ ต่อมาข้อ 7 ครับ นะครับ ข้อ 7 นะครับก็คือนะครับ ข้อ 7 นะครับ มันก็จะมีเสียงในหัวของลูกค้านะครับ หรือว่าคนดูเรานะครับ เขาก็จะ พูดในเสียงในหัวว่ามันก็คงจะใช้ได้ผลดีแค่ เราคนเดียวถูกไหมนะครับเขาก็เคยเจอปัญหาเหมือนเราหมดทุกอย่างแหละ แต่ว่ามันอาจจะ work สำหรับแกคนเดียวก็ได้นะครับ ข้อ 7 นะครับ เราก็มาปิดตรงนี้ครับ ฉีดวัคซีนอีกเหมือนเดิมนะครับ ฉีดวัคซีนความคิดของ